อุ๊ย ท้องได้ยังไงวะเนี่ย
นัตตี้ สี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องขอโทษคุณจริงนะครับที่ผมไม่ได้ดูแลคุณนะต่อไปเนี้ย ผมจะกลับมาอยู่กับคุณและดูแลคุณนะครับ แล้วเย็นเนี้ย หนูอยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้
อ๋อ เออหนูกินอะไรก็ได้หมดนั่นแหละค่ะที่พี่เป็นคนทำอ่ะ
นัตตี้ คุณรู้ไหมครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดถึงคุณมากแค่ไหน
คิดถึงแค่ไหนอ่ะฉันไม่รู้หรอกนะคะแต่ความรักที่ฉันคิดถึงคุณเนี่ย มีเยอะกว่าคุณแน่นอน
เฮ้ย นัตตี้กระโปรงเธอเปิดอะไรเนี่ย
อุ้ยคือหนูไม่ทันระวังเลยอะพี่ฟีฟ่าหนูไม่รู้ว่าเมนมันจะมาแล้วอะอุ้ยแปลกมากเลยไม่รู้สึกอะไรเลยอะค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ฟีฟ่าช่วยหยิบผ้าเช็ดตัวให้หนูหน่อยนะคะ
เออได้ได้ได้
โอ๊ย
นี่นี่นี่
โอ๊ย ปวดท้องมากเลยอะโอ๊ย
นัตตี้
โอ๊ย
อยากได้อะไรไหมบอกพี่มาได้เลยนะ
เออไม่แล้วล่ะพี่เดี๋ยวหนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะ
โอเคจ้ะ
ฮัลโหลพี่ผาแย่แล้วว่าไอฟีฟ่ามันกลับมาแล้วแล้วตอนนี้หนูก็ท้องอยู่ด้วยเราจะทำยังไงกันดีอะ
อะไรนะที่เธอท้องแล้วเหรอ
ก็ใช่อะสิตอนเนี้ยฉันแกล้งบอกว่าฉันเป็นเมนอยู่อะไม่ช้าก็เร็วนะถ้าท้องโตขึ้นโตขึ้นอะมันต้องรู้ความจริงแน่เลยอะ พี่อะต้องรีบเปิดสถานะของเรานะหนูจะได้ไปจากมันสักที
เออ ก็ได้ก็ได้พี่ก็คิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเธอทำเป็นมวนๆท้องแล้วก็เหม็นอาเจียนอะไรไปก่อนนะเดี๋ยวพี่จะเอาเรื่องนี้ไปบอกครอบครัวแล้วก็เปิดสถานะเรากับฟีฟ่าวันนี้เลย
ได้ค่ะถ้างั้นน่ะพี่ต้องรีบช่วยฉันนะฉันรักพี่มากนะเนี่ย
เออแค่นี้ละเดี๋ยวฟีฟ่าจับได้
นัตตี้พี่กลับมาแล้ว นัตตี้นี่วังผานะเพื่อนพี่เองวังผานี่นัตตี้เมียกูเองเว้ย ทำความรู้จักกันไว้นะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่งก่อนดิ เฮ้ย สองคนเป็นไรเนี่ยทำไมหน้าซีดเหมือนไก่ต้มแบบนั้นอ่ะ ตื่นเต้นกันเหรอฮะ นัตตี้ นี่ วังผานะเป็นเพื่อนพี่มายี่สิบปีแล้ว วังผา ทำไมมึงนั่งนิ่งแบบนั้นวะ นี่เขินเมียกูเหรอ เฮ้ยกินอะไรอ่ะบอกกูมาเลยเดี๋ยวกูทำให้
กลัวน้ำเปล่าแล้วกันเพื่อนน้ำเปล่า
หนูก็น้ำเปล่าด้วยค่ะ
วังผาไม่มองเมียกูแปลกๆแบบนั้นวะชอบเมียกูเหรอ เฮ้ยนี่กูล้อเล่นเดี๋ยวกูไปเอาน้ำให้นะ
ที่รักหนูไม่อยากทนกับไอ้บ้านนี่แล้วนะ
พี่ก็เหมือนกันนะตี้
เฮ้ย นิด สั่งข้าวไว้ให้นะ
นัตตี้ เธอเตรียมใจเรื่องที่จะบอกฟีฟ่าหรือยัง
นี่ไอเตรียมใจฉันก็เตรียมใจมาแล้วแหละแต่คนที่บอกก็ต้องเป็นพี่สิพี่เป็นเพื่อนมันนะเป็นลูกผู้ชายหัดแมนหน่อยดิ
เออ
มา กินข้าวกันดีกว่า
เอ้ยฟีฟ่า คือ ฉันมีเรื่องจะบอกนายวะ
คือว่า เราสองคน
อ๋อคอแห้งเหรอ โทษทีว่ะลืมน้ำให้เดี๋ยวกูไปเอาให้นะ
เอาไงดีนัตตี้ หาจังหวะบอกไม่ได้เลยโดนขาดตลอดอะ
พี่ก็ตามน้ำไปก่อนเถอะเราหาจังหวะได้เมื่อไหร่ก็รีบบอกไปเลย
นี่ วังผา ที่กูพามาบ้านวันนี้กูมีข่าวดีจะบอกเว้ย แอนตี้ ต่อไปเนี่ยพี่ไม่ต้องไปทำงานต่างประเทศแล้วนะลูกค้าเนี่ยเซ็นสัญญากับพี่สิบปีเลย แล้วก็ให้เงินพี่เนี่ยร้อยห้าสิบล้านเลยอะ ต่อไปเนี่ย พี่ก็จะอยู่กับนัตตี้ตลอดเลยนะ ดีใช่ไหมนัตตี้
ค่ะ
เออวังผา ไหนๆมึงก็มาบ้านกูแล้วเนี่ยฉลองกันดีกว่าวะ
ได้ได้ นัตตี้เปลี่ยนแผน เราไม่ต้องบอกอะไรฟีฟ่าทั้งนั้นวันหนึ่งท้องโตขึ้นมาเนี่ยมันก็จะคิดว่าเป็นลูกมัน และต่อให้จะเป็นลูกของเราสองคน ก็ต้องเก็บความลับไว้
อืมอืมโอเค
ว่าแต่ เมื่อกี้มีอะไรจะบอกปะ
อ๋อไม่มีอะไรแล้วล่ะพี่หนูก็แค่อยากจะบอกว่าหนูภูมิใจนะที่พี่ได้งานแล้วก็ได้เงินเยอะขนาดนั้นน่ะ
ใช่ใช่ เรื่องที่เราสองคนจะพูดมีมีแค่นี้เลย
ขอบใจมากนะ กูว่า ฉลองกันดีกว่าวะ
ได้
ขอบใจ
ที่รักค่ะ วันเนี้ยเขายินดีกับที่ตัวเองได้งานแล้วก็ได้เงินด้วยนะคะ หนูก็เลยอยากจะให้รางวัลพี่ เป็นอาหารที่อร่อยที่สุด มามาที่รักของหนู
นี่นะตี้ พี่ไม่มีอารมณ์อ่ะ พี่ต้องออกไปทำงานข้างนอกด่วนเลย นี่แล้วอยู่บ้านอ่ะก็พักผ่อนนะ เดี๋ยวพอหนูมีลูกแล้วเนี่ยลูกจะได้แข็งแรงพี่ไปอาบน้ำก่อน
เออนี่พี่ผา ถ้าฉันยังทำให้มันนอนกับฉันไม่ได้อะแผนที่เราจะฮุบสมบัติมันทั้งหมดเนี่ยก็จะยากแล้วนะ ท้องฉันก็โตขึ้นทุกวันทุกวันน่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะหลอกมันได้อีกนานแค่ไหนอะ
เธอยั่วมันหรือยังทำเต็มที่แล้วหรือยัง
โอ๊ยฉันลองทุกทางแล้วพี่
แน่ใจนะ
นี่ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นพี่ไม่ไปทำเองล่ะ รู้ไหมวันๆนะ มันเอาแต่ทำงานทำงานอะเวลาจะนอนด้วยกันจะไม่มีเลย แล้วถ้าท้องมันโตขึ้นมาก่อนที่ฉันจะได้นอนกับมันอะแบบเนี้ยฉันก็จบเห่สิ
งั้นเธอต้องพยายามให้มันมากกว่านี้สินะตี้
นี่ ฉันก็พยายามมาเป็นพันวิธีแล้วนี่ไง
แต่ยังไงเราก็ต้องหาทางออกเรื่องนี้ให้ได้ก่อนที่มันจะสายเกินไป
มันโทรมา
นัตตี้อยู่ไหนอ่ะ พี่ซื้อดอกไม้มาฝาก
อ๋อ ตอนนี้ฉันอยู่ข้างนอกอะที่รัก เดี๋ยวฉันรีบกลับไปหาคุณเลยนะ Yes พี่ผา โอกาสของเรามาแล้ว วันเนี้ยเดี๋ยวฉันจะกลับไปเผด็จศึกมันให้ได้เลย ฉันต้องไปก่อนแล้วนะ พี่ก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ จุ๊บจุ๊บ
ฮัลโหล
วังผาอยู่ไหนวะ
กูอยู่ข้างนอกว่ะเพื่อน
มาหากูที่บ้านหน่อย
เออได้
ที่รักเขากลับมาแล้วค่ะ อุ้ย
กลับมาแล้วเหรอนัตตี้ มาได้ทันเวลาพอดีเลยนะ นี่ดอกไม้
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ย พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
วังผา มึงออกมาได้ละ
พี่ผา พี่มาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
มาได้ไงเหรอ กูเป็นคนเรียกมันมาเองแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมึงสวมเขากูมาตลอดเลยใช่ปะฮะ
พี่ฟ้าพี่พูดอะไรของพี่เนี่ยฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยงงไปหมดแล้ว
ไม่รู้เรื่องเหรออย่ามาโกหกได้ไหมนัตตี้ ที่ผ่านมากูทำงานหนักขนาดนี้ก็เพื่อมึงนะเว้ยแต่มึงเนี่ยกลับเล่นชู้กับเพื่อนกูเนี่ยนะ
พี่ฟีฟ่าไม่ใช่นะฉันฉันกับพี่ผาเราเราไม่มีอะไรเกินเลยกันเลย
งั้นเหรอ รู้ไหม ทำไมถึงพี่รู้ เพราะพี่เนี่ยติดกล้องไว้ทั่วบ้านหมดแล้ว แล้วจำได้ไหม ที่กูบอกว่าถ้ามึงมีลูกกับกูเนี่ย กูจะให้เงินล้านหนึ่งแต่มึงไปเอากับมันแล้วมาเอาเงินกูเนี่ยนะ
นี่พี่ฟีฟ่า มันก็เพราะพี่เองไม่ใช่เหรอที่ให้ความสุขฉันไม่ได้อะไม่ว่าจะทางกายหรือว่าทางใจเนี่ยพี่ผาเขาแค่เข้ามาเติมเต็มส่วนที่มันขาดแค่นั้นเอง พี่เนี่ยหัดโทษตัวเองก่อนโทษคนอื่นบ้างนะ
นัตตี้แต่ทำแบบนี้ไม่เกินไปหน่อยเหรอวะ ส่วนมึงไอ้วังผา มึงกับกูขาดกัน
แต่
พี่ฟีฟ่าพี่ทำบ้าอะไรของพี่เนี่ย
มึงอยากได้เมียกูมากใช่ปะ มึงก็เอาไปเลย ส่วนมึงไอ้นัตตี้ มึงจะไม่ได้ของสักชิ้นในบ้านของกูเลยเชิญพวกมึงสองคนอะออกไปจากบ้านกูได้แล้ว ออกไปดิ
พี่ผานี่พี่ผารอฉันด้วย ด้วยสิ พี่มาก่อน